คำว่าภพ ในภาษาคน มันหมายถึงบ้านเมืองหรือโลกที่อยู่ที่อาศัยของมนุษย์ภพนั่นภพนี้ เป็นภพภพไปเป็นภพมนุษย์ภพเทวดาภพอะไร ตามที่สมมติเรียกกัน ก็หมายถึงในบ้านเมืองหรือโลกที่เป็นที่อยู่ที่อาศัย อย่างหนึ่งก็เรียกว่าภพหนึ่งภพหนึ่ง แต่ถ้าภาษาธรรม มันจะหมายถึงภาวะ ของจิต เกิดจากอุปาทานครั้งหนึ่งหนึ่ง คือมีอุปาทานว่าตัวกูเป็นอะไร สำคัญมั่นหมายว่าตัวกูเป็นอะไรก็เรียกว่าภพหนึ่งนะ บางเวลาสำคัญตัวกูว่าเป็นพ่อบางเวลาว่าเป็นแม่ ก็เกิดเป็นภพเป็นพ่อเป็นแม่เป็นหญิงเป็นชาย เป็นตัวเป็นคนดีเป็นคนชั่วเป็นนายเป็นบ่าวเป็น สารพัดอย่างที่มันจะสำคัญมั่นหมายตัวเองว่าเป็นอะไร ด้วยอุปาทานนั้นๆอย่างนี้เราพบภพหนึ่งนี่ในภาษาธรรมหมายละเอียดลึกซึ้งอย่างนี้ ในภาษาคนหมายถึงบ้านเมืองหรือโลกที่ตามที่รู้จักกัน